สามีคนหนึ่งเห็นภรรยาดูใบหน้าเศร้าๆ ก็เลยถามได้ความว่าภรรยากำลังทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว สามีจึงให้ภรรยาได้โทรหาได้พูดคุยกับครอบครัวของเธอ พร้อมทั้งให้ภรรยาโอนเงินไปช่วย เป็นค่าอยู่ค่ากิน ภรรยาได้ทำตามสิ่งที่สามีบอก เธอได้พูดคุยกับพ่อแม่พูดคุยกับครอบครัว ได้โอนเงินไปให้ใช้ ครอบครัวรู้สึกสบายใจ ครอบครัวรู้สึกมีความสุข เธอก็มีความสุข เธอรู้สึกว่าสามีเข้าอกเข้าใจเธอเหลือเกิน รู้สึกว่าสามีรักเธอเหลือเกิน เธอจึงอยากจะตอบแทนสามี เธอพยายามที่จะทำหน้าที่ของการเป็นภรรยาให้ดีที่สุด เพื่อที่จะตอบแทนสามีในสิ่งที่สามีได้ได้มอบให้กับเธอบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ขณะที่เธอกำลังส่งต่อคุณค่าความดีงาม ส่งต่อความสุขที่เธอได้รับจากการที่สามีเธอเข้าใจในตัวเธอ เธอส่งต่อคุณค่าความดีงาม ส่งต่อความสุขที่มีในใจของเธอไปยังสามี ไปยังลูกๆของเธอ ด้วยการเป็นแม่ที่ดี ด้วยการเป็นภรรยาที่ดี ด้วยการทำหน้าที่ของการเป็นแม่ศรีเรือนที่มีคุณค่า ทำให้ครอบครัวเกิดเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เมื่อครอบครัวเกิดความอบอุ่นลูกๆได้รับผลพ่วงจากความสุขของแม่ที่ส่งผ่านไปยังลูกๆผ่านคำพูด ผ่านการกระทำ ผ่านความรู้สึกที่อ่อนโยนที่เต็มไปด้วยมวลแห่งความสุข ลูกๆก็รู้สึกว่ามีความสุขตามไปด้วย ลูกๆรู้สึกว่าครอบครัวเป็นเซฟโซน พ่อแม่เข้าใจพวกเขา พวกเขารู้สึกมีความสุข เด็กๆส่งต่อความสุขไปยังโรงเรียน ไปยังเพื่อนๆของพวกเขา ส่งความสุขไปยังการเรียนของพวกเขา ทำให้เขาเรียนอย่างมีความสุข ทำให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สามีเองก็เช่นเดียวกัน สามีได้รับการตอบสนองความดีงามจากภรรยา สามีได้รับคุณเครื่องคุณค่าความดีงามจากภรรยา ก็รู้สึกมีความสุขใจ รู้สึกว่าครอบครัวเป็นครอบครัวจริงๆ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น สามีมีความสุข สามีส่งต่อความสุข ไปยังบุคคลรอบข้าง ไปยังงานที่ทำ ส่งต่อความสุขไปยังบุคคลชุมชนสังคมต่างๆ ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ โดยการเล่าเรื่องราว เล่าความดีงาม เล่าคติธรรมคติชีวิต เล่าแง่คิดให้กับคนในชุมชนในสังคมได้ฟัง ต่อให้เกิดชีวิตที่มีคุณค่าอีกหลายๆชีวิตตามมา ทฤษฎีนี้เรียกว่าทฤษฎีผีเสื้อขยับปีก หรือ Butterfly Effect ของ Edward Lorenz เป็นทฤษฎีที่ว่าด้วยเรื่อง แรงกระเพื่อมของสิ่งเล็กๆแล้วก็ขยายวงกว้างวงกว้างวงกว้างออกไป เรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นวงวงที่ใหญ่ขึ้น จริงๆแล้วในทางพระพุทธศาสนามีทฤษฎีแบบนี้มีเรื่องราวแบบนี้มาแล้วมีหลักคำสอนที่ชี้ให้เห็นถึงเรื่องราวความจริงข้อนี้มาแล้วกว่า สองพันห้าร้อย กว่าปี เรียกหัวข้อธรรมนี้ว่าอิทัปปัจจยตา มีสิ่งนี้เกิดขึ้นจึงมีสิ่งนี้ตามมา ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรามาร่วมกันสร้างแรงกระเพื่อมที่ดีงามทางสังคม ด้วยการส่งต่อเรื่องราวดีๆคุณค่าดีๆนี้ให้กับคนที่เรารักกันนะครับ